ครับวันนี้จะพามาชมกับเจ้า Kawasaki ZX สี่ R se นะครับคันนี้เป็นรถ อยู่ที่ศูนย์ของ Kawasaki ภูเก็ตนะครับนี่ดูมีช่องแรมแอร์เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับรายละเอียด สามแสนหก ครับราคาตัวนี้เป็นตัว เอส อี ด้วยเป็นตัวลาย ทีมแข่ง Kawasaki Racing Team ใน World Superbike นะครับโช้คเป็นโช้คหัวกลับนะครับ นี่ดู ปั๊มก็เป็น radial mount ซ้ายขวานะครับนั่นคือดิสเบรกของเขา นี่ดูสีครับสวยมาก ตัวนี้เป็น สี่ร้อยซีซี ผมได้ถามทางเซลล์แล้วเซลล์บอกว่าผมถามว่ามันมิติรถเนี่ยใกล้เคียงกับตัว ZX ยี่สิบห้า อาร์ หรือเปล่าก็บอกว่าไม่เลยนะมันมันใหญ่กว่ายาวกว่าแล้วก็เครื่องยนต์ก็คนละบล็อกกันเลยนะครับก็คือเหมือนเหมือนกับเสื้อมันใหญ่ๆขึ้น นี่ก็เป็นงานประกอบที่เนียนเนียบนะครับเป็นความร่วมมือของอินโดแล้วก็ไทยนะครับในการประกอบ รถสเปคนี้ที่จริงมันทำมาขาย เน้นตลาดอินโดนะเพราะอินโดเขาจะนิยม ไม่เกิน สี่ร้อยซีซี เพราะว่าถ้าเกินจากนั้นเนี่ยได้ข่าวว่ามันจดภาษีแพงเท่าที่ผมได้เห็นข้อมูลมานะครับ ก็กันใหญ่คันใหญ่นะครับท่อก็ใหญ่ขึ้น เพราะมัน สี่ร้อยซีซีไง ผมเคยเจอ ZX ยี่สิบห้า มาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะตัว เอส อี เหมือนกันก็ ก็ภูเก็ตก็มีนะครับได้เจอกันจริงๆแล้ว แล้วก็ เบรกหน้าหลังเป็นนิสซินนะฮะแล้วก็มี เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับสังเกตดู ยางเป็น หนึ่งร้อยหกสิบอะด้านหลังรู้สึกว่าจะเป็นร้อย ร้อยหกสิบ โช้คก็เป็นโช้คนอนนะครับสไตล์ของคาวาซากิเลย ตัวนี้ ก็ถือว่างานประกอบ สวยเลยนะครับ เนียบ ราคาแค่ สามแสนหกหมื่น เท่านั้นนะราคาสดนี่ครับคาวาซากิ Racing Team คันเร่งก็เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ โช้ค สามารถ ปรับได้ด้วยนะครับ นี่ก็ลักษณะท่อดูครับ บ้องใหญ่มาก ผมนึกถึงเสียงถ้าเกิดว่าแบบว่าใส่เป็นท่อสั้นนะเป็นท่อสูตรนี่ผมว่าโอ้โหน่าจะดังแบบดังเพราะมาก ตอนนี้เดี๋ยวรอดูอยู่ในภูเก็ตเนี่ยยังไม่เห็นขับบนท้องถนนนะตัวสี่ร้อย ผมจะเคยเห็นแค่ตัวสองร้อยห้าสิบนั่นแหละ ที่ขับอ่ารู้สึกว่าเจอที่กระทู้บ่อย มันจะมีคันสีเทากับคันสีเขียวนะครับที่เจอบ่อยๆอันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีระบบเกี่ยวกับเอ่อ Traction Control ก็รู้สึกว่าจะมีด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีโหมดขับขี่สองโหมด แล้วก็ตรงนี้เป็น Ram Air นะครับ มันเขียนว่า Ram Air System ก็คือเป็น ดัก อากาศจากด้านหน้ารถ อัดเข้าสู่ คอยดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังอัด ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ที่ที่วงเล็บที่ความเร็วสูงนะครับ สเตอร์นี่ สี่สิบแปด เลยทีเดียว ใหญ่มากครับ สเตอร์ใหญ่มาก ZX4R เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปราวๆปี เก้าสิบ ถึงปี สองพัน นะครับ แล้วก็มี Quick Shifter ด้วย สมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ แต่สมัยนี้เนี่ย กลับมาครั้งนี้เนี่ยเป็นเครื่องหัวฉีดเทคโนโลยีใหม่นะครับ ขนาดเมื่อก่อนเป็นเครื่องคาบูยังแรงเลยครับ แล้วครั้งนี้เป็นเครื่องหัวฉีด เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกัน นี่ดูรถใหม่กิ๊บคือรถมีพร้อมส่งนะครับ ผมถามเซลล์คาวาซากิที่ภูเก็ตแล้วก็บอกว่ามีรถพร้อมส่งเลยนะครับ เข้า walk in เข้าไปสั่งได้เลยนะ เขาพร้อมปล่อยมาก คือสีสันทุกอย่างสวยครับ สวยสวยสวยแต่คันใหญ่นะ คันใหญ่จริงๆ มันกว้างกว่าตัว ยี่สิบห้า เยอะเลยนะ เท่าที่ผมได้เจอทั้งสองรุ่น นี่ฮะ สี่ สี่ท่อมาเต็มๆ สามร้อยเก้าสิบเก้าซีซีครับ ตามสไตล์ญี่ปุ่น Double Overhead Camshaft torque ที่ สามสิบ สามสิบหก นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือรู้สึกว่าจะเป็นของอินโด อินโดจะได้แรงม้าสูงสุดนะครับ จะได้แรงม้าสูงสุด ในไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะแรงแรงม้าจะโดนตอนลงมาพอสมควรนะครับ แต่อินโดนี่ก็ปรับให้เต็มเลย น้ำหนักรถเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็คือรวมของเหลวทุกอย่างน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยนะครับ
นี่เนี่ยมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับ อาร์ เจ็ด นะครับ ซึ่ง
อาร์ เจ็ด เนี่ย มีแรงม้าอยู่แค่ เจ็ดสิบสอง แรงม้าเอง ซึ่งซึ่งถือว่าน้อยกว่าเจ้าสี่สูบคันนี้มาก ก็ สำหรับใครที่เป็นสาวกคาวาซากิก็ลองไปดูครับ ศูนย์ภูเก็ตรถมีพร้อมส่งนะครับ